เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมปอมนะครับผมนาย Ananmoney นะครับขอทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมในก่อนที่จะเข้าเรื่องเข้าราวของเรานะครับก็จะมีเรื่องอัปเดตข่าว Shiba inu นะครับผม เรื่องอัปเดตข่าว FLOKI Inu นะครับอัปเดตข่าว polydoge และก็ CATGIRL นะครับผมสุดท้ายก็ elon นะแล้วก็มีเสริมเติมแต่งให้อีกนิดหน่อยนะครับผมในส่วนของคลิปนะครับก็ช่วงเวลาของการ rerun คลิปก็น่าจะไม่มีอะไรยากจนเกินไปนะครับเพราะว่าได้แบ่งช่วงเวลาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะ จะได้แบบเข้าดูได้สะดวกหน่อยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมไซโตชิบินซาม่านะครับเปลี่ยนจากคุซาม่านะครับเป็นบินซาม่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื่องจากว่า มี โปรเจกต์หนึ่งนะครับเป็นโปรเจกต์ Bean NFT นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูนะสามารถเข้าไปดูได้ที่ Bean NFT นะครับผม เจ้าถั่วนี้นะครับผม โดยส่วนตัวแล้วเป็นการร่วมมือกันระหว่างอันหนึงนะครับผม NFT อันหนึงนะครับที่จะมิ้นท์ออกมาในช่วงเวลาของวันกุมภาพันธ์นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะไปร่วมนะครับผมก็พยายามเข้าไปร่วมกับเขาได้นะครับผมอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มีโอกาสสำหรับตัวคุณนะครับในอนาคตนะมองว่าเป็นอันหนึงที่เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับผมสำหรับตัว Bean NFT นะถ้าคุณยังไม่เคยเข้าในส่วนของตัว NFT มาก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณสามารถที่จะเริ่มต้นในการเข้าร่วมได้นะครับจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็น NFT นะครับผม ในส่วนของไซโตชินะครับบิซาม่าที่เขาเปลี่ยนเป็น Bean เพราะว่าเขาได้รับจากNFT ตัว Bean นะครับผมเป็นไอตัว Special Race ตัว Bean นะครับผมของให้เขาเป็นพิเศษนะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นการซูเอียกัน ไกลๆเขาประมาณนั้นนะ ในส่วนของ Concept Playside Studio นะครับผม Concept Art นั้นสามารถดูได้ที่ Ryoshi Research นะครับผมซึ่งอันนี้ผมมองว่าเรายังไม่ได้เห็นในระดับรวดเร็วขนาดนั้นนะผมมองว่าในตัวของอนาคตของเกมตัว Shiba Inu เนี่ยเราคงจะยังไม่เห็นในตอนนี้นะครับผมเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะแต่เขาพยายามมองถึงอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีรู้สึก ตอบสนองนะคือการที่เรียกว่า Dream Team นะครับผมที่เขาทวิตปักหมุด Playside Studio ไว้เลยนะครับผม สิ่งที่เราจะเห็น ในช่วงเวลาที่ผมคาดการไว้นะครับผมคือน่าจะไม่เกินกุมภาพันธ์เราน่าจะเห็นได้เห็นตัวชัดๆขึ้นมาแล้วคืออาจจะเป็น trailer นะครับผมหรืออาจจะเป็นตัว demo เกมออกมาให้เราเห็นนะครับผม ต้องเข้าใจนะครับว่า นักพัฒนาเกมเนี่ยผมชอบ R บ่อยจังเลยเนาะขออภัยด้วยครับส่วนนี้ นักพัฒนาเกมนะครับผมส่วนใหญ่เขาจะพยายามดันเกมออกมาให้เร็วที่สุดนะเนื่องจากว่ามันมีระยะเวลากำหนดนะครับผมของที่ Playside ร่วมมือกับ Shiba Inu นะครับเราจะคุณจะได้เห็น2เกมที่จะออกมามันจะเป็นยังไงในอนาคตนะ เซียน่าคือ NFT ของ ตัว ชิบะที่เคยซื้อไปน่าจะได้มีส่วนในการใช้งานแน่นอนนะครับผม ส่วนรายละเอียดที่ ไซโตชิได้retweet นะครับผมกับ Bloomberg นะที่ Robinhood ได้สัมภาษณ์กับ Bloomberg Technology ไปนะครับผม CPO ได้พูดถึงตัว Crypto Wallet ที่เขาจะเปิดออกมาในอนาคตนะ และพูดถึงเกี่ยวกับ Robinhood และ Shiba Inu นะครับผมซึ่งเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นในเวลาอันสั้นนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากราคาของตลาดมีอาการเหวี่ยงลงนะ Robinhood ก็ไม่ถ้าเขาอยากจะเข้ามาในส่วนของตลาดในเวลานี้เขาถือว่าเข้าได้คุ้มค่าพอสมควรนะครับผม ในส่วนด้านอื่นๆที่ผมมองเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่ เติบโตขนาดนั้นนะ ทั้งตัว Shiba Swap ไม่ใช่ไม่ขออภัย ในการอัปเดตเป็น 2.0 นะครับผมที่เป็นแบบระบบที่เต็มร้อยนะ ผมยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ส่วนเวลาที่เป็น Doggy DAO ผมก็ยังไม่ได้เห็นนะ ซึ่งหน้าเว็บที่เขาปรับเปลี่ยนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาปรับเปลี่ยนในลักษณะที่ว่า มีรายละเอียดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับผม พอเราอ่าน Lead Wolf Paper version 2 นะครับ มันก็ไม่ได้มีเพิ่มเติมขนาดนั้น มีแค่ส่วนเพิ่มเติมของที่บอกว่า move over นะครับ more over นะ ของ Doggy DAO นะที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับผมสำหรับใครที่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะใช้งานมันในส่วนเวลานี้ยังใช้ไม่ได้ในเวลานี้นะครับผมก็ต้องรอกันต่อไปนะ เขาบอกว่าน่าจะ ในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้บอก roadmap ที่น่าชัดเจนนะ ผมก็พยายาม ดูข่าวเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาผมจะมาแจ้งข่าวให้ทราบอีกทีนะครับ ในส่วนของ Shiba Token ที่เกิดข่าวขึ้นใน Coin Market Cap นะอันนี้มาบอกกันช่วงนี้ก็น่าไม่มีปัญหาอะไร คือช่วง Coin Market Cap ที่มันมีปัญหากันนะครับผม ทีมงานของ Shiba Inu ก็ จากไอตัว Wormhole นะครับผมหรือรูหนอนนะที่ Coin Market Cap พยายามบอกว่าไอรูหนอนของตัว Shiba Inu เนี่ยในตัวโทเค็น Shiba Inu เนี่ยมันไม่ได้เกิดปัญหาหรอกมาเพราะมันเป็นการ cross การเหรียญกันการบิดกันนะมันจำเป็นต้องมีรูหนอนเพื่อ เหมือนกับการพักเหรียญนะครับผมซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัยขนาดนั้นในช่วงเวลานี้นะ ซึ่งคุณจะสามารถได้ยินข่าวนะครับผมว่ามี 6 เหรียญนะที่ มีอาการใช้การ cross นะครับผมและมีปัญหานะ จาก AnySwap นะครับผมถ้าใครได้ติดตามข่าวนะครับ ก็เราก็จะต้องมาดูกันต่อไปในอนาคตนะครับว่า Coin Market Cap จะสามารถอัปเดตอะไรได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะ ซึ่งช่วงเวลาปีก่อนต้องยอมรับนะครับ Coin Market Cap ห่วยมากนะ เรียกได้ว่ามีอาการมีปัญหา error บ่อยๆนะ ซึ่งผมจะพยายามเช็ค list เปรียบเทียบระหว่าง Coin Market Cap Coin Gecko นะ จริงๆ ตอนเวลานี้เนี่ยคุณจะเข้าไปดูเหรียญจริงคุณเข้าไปดู Coin Gecko กันไว้หน่อยก็ได้นะครับผมเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ หรือถ้าคุณอัปเดตหน่อยคุณอยากดูใน PooCoin ก็ได้เป็นสิทธิ์ของคุณนะ ผมไม่ค่อยที่จะดูหลาย ๆ อันเพื่อจะเอามาเปรียบเทียบนะครับผมใน Console Contract นะครับ โอเค เรามาดูอันต่อมากันนะครับผมอันต่อมาก็คือ เดี๋ยวนะ ใช้ polydoge ก่อนก็ได้ polydoge จริงๆแล้วการอัปเดตของ polydoge นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูเป็นที่น่าตื่นเต้นขนาดนั้นนะ แต่มันมีการ X กันนะครับผมคือการ cross over กันระหว่าง MetaPet by DOS by polydoge นะ อันนี้ก็อันหนึงที่ polydoge ทำขึ้นมานะครับผมซึ่งผมมองว่าเป็น Play to Earn Gaming อันหนึงที่เขาจะพยายามดันออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ polydoge มีการอัปเกรดในส่วนของดาวของตัวเองออกมาแล้วนะครับผม ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในส่วนของ DAO ของ polydoge นะครับ เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะครับในตัว polydoge นะครับผมแล้วก็สามารถโหวตได้นะครับผมสามารถคนที่เป็นสมาชิกที่มี ยอด polydoge ถึงมาสามารถมาร่วมโหวตกับเขาได้นะครับผมซึ่งคุณก็สามารถมาดูได้นะ สามารถเข้าร่วมได้ คือข้อเสนอต่างๆที่คุณสามารถที่จะมาเปิดนะครับผมหรือ donation ที่คุณสามารถเปิดได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบ ปลดปล่อย polydoge for R&D นะครับผม Research Development นะก็ว่ากันไปนะ ซึ่งมันก็มี อย่าง ban scamming นะใน Doge Quake Telegram อย่างเงี้ยเขาก็พยายามเอาออกมานะครับผมเพื่อจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้รับรู้มากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือมันเป็นหัวข้อหนึ่งที่ ทำให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้จริงๆนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่านะ คุณจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม polydoge ที่เราจะได้เห็นในอนาคตนะครับผมที่เขาบอกไว้ในตัว roadmap ของเขานะ ผมมองว่าใน roadmap ของเขาในอนาคตเนี่ยตั้งแต่การที่ไป X กับชาวบ้านเขาไปทั่วนะครับผมก็ cross over นะครับผมหรือไปร่วมกับเขานะครับ เดี๋ยวเข้าใจผิดนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใน polydoge นะที่ยังไม่ได้แบบดูสิ้นสุดหรือเละเทะหายไปนะครับผม แล้วก็ตัว polydoge Card นะครับผมซึ่งในอนาคตเขาจะมีเกมสำหรับตัว polydoge Card นี้ออกมานะ ปัจจุบัน polydoge นะครับผมยังมีส่วนของเกมที่สามารถเล่นได้เป็น Play2Earn นะครับผมแต่ผมก็ ยังคิดว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าที่ควรนะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเล่นนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ กราฟิกไม่ได้สวยขนาดนั้นนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับผมราคาเหรียญมันจะร่วงไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับผมถ้าคุณเท่าที่คุณเห็นนะมันจะร่วงไปอีกร่วงไปอีกเรื่อยๆนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือช่วงเวลานี้ถ้าคุณ มีเงินนะครับผมหรือคุณ take profit เป็นนะครับคือเก็บกำไรกลับมานะครับผมไม่จำเป็นต้องลงตามเหรียญที่ผมบอกนะครับผมแล้วก็ข่าวที่ผมอัปเดตเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าให้คุณลงตามที่ผมบอกนะผมแค่อัปเดตข่าวให้คุณฟังนะครับผม และผมอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะทุกคนต้องเข้าใจกันด้วยครับตรงส่วนนี้นะครับ พยายามเน้นย้ำตลอดนะครับผมว่าเหรียญทุกเหรียญมันมีความเสี่ยงของมันเองนะซึ่งคุณต้องระมัดระวังด้วยตัวของคุณเองด้วยนะครับผมส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันตัวคุณเองนะอันนี้สำคัญนะครับ โอเคครับอันต่อมานะครับ Dogelon Mars นะครับผม Dogelon Mars นี่เป็นการเติบโตอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยนะครับซึ่งจริงๆแล้ว Dogelon Mars เนี่ยมีหลายคนพูดนะครับผมว่าถ้า คุณน่ะ เทขายเหรียญ Dogelon Mars นะครับผมมันจะกลายเป็นศูนย์ภายในระยะเวลา2ปีนะคือทั้งหมด ในกระดานเทรดนะหมายถึงอย่างนั้นนะครับผมแต่ คุณต้องมองว่าคุณ panic sell ขนาดไหนหรือคุณแบบรู้สึกว่าหวาดกลัวตลาดขนาดไหนนะครับผมซึ่งคือถ้าคุณหวาดกลัวตลาดขนาดนั้นเนี่ยผมเน้นย้ำนะครับผมว่าคุณพักใจก่อนนะครับไม่ควรจะต้องลงทุนนะครับผมเพราะว่าตลาดมันเหวี่ยงจริงนะช่วงเวลานี้สำหรับใครที่เข้ามาใน เหรียญที่เป็น shit token หรือ meme token หรือว่าเป็นเหรียญที่เป็น utility token นะครับผมในช่วงเวลานี้มันจะมีอาการแกว่งพอสมควรนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะผมพยายามเตือนอยู่นะ Doge เรามามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมสำหรับผมผมมองว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรสำคัญสำคัญนะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องที่บอกว่าจุดประเด็นสำคัญก็คือตรงส่วนนี้ครับผม คำพูดของมนุษย์นะครับผมที่ถูกสรรสร้างมาเนี่ยมันเป็นคำสัญญาในอนาคตนะซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ รู้สึกตอบสนองดูดีอยู่นะครับผมสำหรับตัว Dogelon Mars นะครับผม มาอันอีกอันหนึ่งนะครับผมใน CATGIRL นะครับผม CATGIRL นั้นไม่ได้อัปเดตนานนะส่วนหนึ่งเพราะว่าทีมมันอัปเดตแค่เป็นเปอร์เซ็นต์ให้ผมดูผมรู้สึกว่าถ้าอัปเดตอย่างนั้นมันไม่ใช่การแจ้งข่าวที่ดี สักเท่าไหร่นะผมก็เลยแบบว่า เราเอาลักษณะของแต่ละช่วงเวลาดีกว่านะครับผมเพราะว่าอย่างช่วงเวลานี้ CATGIRL เนี่ยได้ออกเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้ว 90% ผมถึงจะมาสามารถออกมาพูดได้มากขึ้นนะครับในส่วนของ CATGIRL นะครับผมมีการอัปเดต ซีซั่น2 Artwork นะสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็โปรไฟล์ ทั้งหมดนะครับผมที่ UI Design เนี่ย 90% สำเร็จแล้วนะครับ UI คือรูปแบบของ เว็บไซต์นะครับที่เราโชว์ให้เราเห็นนะว่าเป็นยังไงนะครับผม Development Staking นะครับผมก็น่าจะเห็นในไม่ช้านี้นะครับผมแล้วก็ Smart Contract ที่เขาสร้างขึ้นเพื่อ Farming โดยเฉพาะนะครับผมก็สำเร็จแล้วนะครับ 100% นะครับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาตัว test นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัว UI Development นะครับของเขานะครับ Farming ของเขาเนี่ย ยังรูปภาพตรงส่วนนี้ยังไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะก็ต้องรอต่อไปนะครับผม ใน Product Profile ที่เราเห็นนะครับผมน่าจะเป็นประมาณนี้รูปภาพนะครับเท่าที่เราเห็นนะในส่วนของ New Info Added นะครับผม ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ในอนาคตผมมองว่าตัว CATGIRL นั้นจะเติบโตไหมตามที่หลายๆคนมองนะผมมองว่า CATGIRL ก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งนะครับผมในตัวระบบนะซึ่งไม่ได้หมายความว่ามันจะเติบโตขึ้นได้เพราะว่ากลุ่มคนเล็กๆเพียงกลุ่มเดียวนะแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เติบโตนะครับผมซึ่งความชอบของคนทำกับความชอบของคนซื้อเนี่ยมันอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย CATGIRL จะก้าวไปถึงขั้นไหนนะครับผมในอนาคตมันอาจจะเป็นเหลือศูนย์ก็ได้ครับอันนี้ผมพูดนะคือผมจะชอบเหรียญขนาดไหนก็ตามหรือผมจะซื้อเหรียญนั้นเก็บไว้ก็ตามผมก็ต้องพูดตรงๆนะครับผมว่าทุกๆเหรียญนะครับมีโอกาสเหลือศูนย์ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เหลือนะเพราะการอวยเหรียญมันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้การลงทุนมีความสุขนะครับผมสำหรับผมมองว่าการลงทุนมันคือความเป็นจริงนะครับที่คุณต้อง manage เงินให้เป็นนะครับผมหรือเก็บกำไรให้เป็นนะนั่นคือการลงทุนที่คุณควรจะต้องลงทุนนะครับถึงผมจะ พยายามอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเหรียญที่มันเป็นเหรียญที่ดูเหรียญหลายคนบอกว่าเป็นเหรียญกาวนะผมแต่ผมรู้สึกว่าในโปรเจกต์บางโปรเจกต์ผมชอบมันจริงๆนะผมก็เลยเอามานำเสนอให้คุณฟังนะครับผม โอเคครับผมก่อนที่จะจบ FLOKI นะ FLOKI จริงๆข่าวเยอะมากจริงๆกะว่าจะแยก FLOKI ออกเป็นส่วนๆนะครับผมเพราะว่า FLOKI เยอะโคกๆเลยฮะแต่เราก็มองว่าเราอัด FLOKI ได้นะในช่วงเวลานี้นะแล้วก็อัดเข้ามาหน่อยดีกว่านะครับผมซึ่ง Nottingham Upgrade นะครับผมที่เราจะได้เห็นใน จริงๆแล้วมันอัปเดตไปแล้วนี่หว่า เอ้ยยังเหรออ๋อพรุ่งนี้เวลาตอนเที่ยงนะครับผมเดี๋ยวผมตั้งค่าแจ้งเตือนไว้ก่อนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมที่เป็น space ที่เกิดขึ้นใน Nottingham Upgrade นะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นนะครับผมเรา ข่าวมันเลื่อนไปพอสมควรแล้วล่ะแต่ไอ้ Gemstone เนี่ยที่เราจะได้เห็นในอนาคตนะครับ utility ของมันเนี่ยมันสามารถที่จะเดี๋ยวนะผมขอเลื่อนไปก่อนมันมีขาย Gemstone อยู่นะครับผมซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มันขาย NFT Exclusive นะครับผมจะเกิดขึ้นนะราคาค่อนข้างที่จะไม่ถูกเท่าไหร่นะครับผมใช้คำนี้นะ ในส่วนข่าวของตัว FLOKI มันเยอะจริงๆนะผมใช้คำนี้นะครับผมว่า พี่แกแบบอัดโปรเจกต์ล้วนๆนะครับผมแต่ราคาเหรียญไม่ได้น่าพึงประทับใจขนาดนั้นนะต้องเข้าใจก่อนนะครับผม คือหลายคนที่เข้ามาแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมเหรียญราคาร่วงทั้งตลาดนะครับผมอย่างหนึ่งก็คือว่าปัญหานะครับที่เกิดขึ้นในทั้งระบบของโลกนะครับเขาก็ต้องพยายาม take กำไรกลับคืนมานะครับผมจากคนที่ลงทุนไปนะคือเราต้องเข้าใจนะว่าทั้งโลกนะครับผมลงทุนในบิตคอยน์นะใช้คำนี้นะทั้งโลกลงทุนในบิตคอยน์นะครับผมซึ่งแต่ละส่วนของโลกเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นระดับใหญ่ๆเนี่ยเกิดหยุดชะงักไปเนี่ยราคาเหรียญของทั้งโลกก็อาจจะมีการร่วง drop ลงนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดก็คือหลายคนพยายามเปรียบเทียบนะครับผมทั้งด้านเศรษฐศาสตร์ทั้งด้านอะไรพวกนี้นะผมมองถึงจุดหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะสำหรับมนุษย์นะครับคือความโลภของมนุษย์นะครับผม ถ้ามนุษย์เราต้องการขายนะมันไม่มีเหตุผลอะไรหรอกที่เขาจะบอกได้นะเขาก็แค่ขายไปนะครับผมแล้วราคามันก็ร่วงนะมันเป็นธรรมดาของ ธรรมดานะครับอันนี้เรียกว่าธรรมดาของมนุษย์จริงๆนะ ไม่มีใครหรอกที่จะไปบอกว่าคุณต้องถือเหรียญไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะรวยนะครับผมซึ่งมันอยู่ที่ใจของคนจริงๆนะในการถือเหรียญนะครับผม ช่วงเวลาที่ผมเคยถือเหรียญนะครับผมเป็นช่วงเวลาที่เหรียญมันประมาณ 3,000 ดอลลาร์ 4,000 ดอลลาร์นะครับผมใจผมไม่ถึงพอ ต้องเข้าใจนะว่าช่วงเวลานั้นมันไม่ได้เหมือนกับช่วงเวลานี้นะครับผมแล้วก็ความรู้ที่ได้มาในช่วงเวลานั้นปี 2017 ไม่ได้ 2016-17 อย่างเงี้ยมันไม่ได้ มีความรู้กระจายขนาดนี้นะสำหรับปัจจุบันนี้ความรู้ถือว่ากระจายเยอะมากนะครับผมคนที่เติบโตใหม่ๆในวงการเนี่ย ผมมองว่าเขาสามารถไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับผมไกลเด็กสมัยนี้เก่งต้องใช้คำว่าเด็กสมัยนี้เก่งกว่า ผู้ใหญ่ในอดีตนะครับผมซึ่งผมก็มองว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับที่พยายาม นะครับจะพยายามนะให้ความรู้เท่าที่ผมให้ได้นะครับผมเท่าที่ผมสามารถที่จะ ขอจากคนที่มีความรู้แน่นๆนะครับผมเอามาลงในช่องเราบ้างนะครับผมเพื่อที่จะเติบโต เพื่อเป็นเหมือนกับบันไดให้น้องๆเติบโตไปนะครับผมหรือคนที่อยากจะเข้าสู่วงการคริปโตเติบโตนะครับผมอันนี้ผมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในคริปโตนะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่คนที่ ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะต้องเข้าใจตรงส่วนนี้นะครับผม โอเคเรามาต่อกันดีกว่านะครับผมในส่วนของ Annoying นะครับผมตรง Exclusive FLOKI Gemstone เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เปิดขายให้ เราทุกคนในโดยพิเศษนะครับผมเพราะเนื่องจากราคาของมันก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะซึ่งราคาของ Diamond Mine นะ Ruby Heart หรือพวก Aurum Gemstone เงี้ย ราคาต่ำ 0.02 Ether นะครับผมหรือ 1.5 BNB นะซึ่งราคาก็ตกเหยียด หมื่นไปปลายกับ 20,000 นะครับผมสำหรับตัวที่ถูกสุดนะครับผมซึ่งมันได้ประโยชน์จากอะไรบ้างนะครับผมจากประโยชน์ของ Gemstone ที่ได้เนี่ยตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดรายละเอียดในการซื้อนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดรายละเอียดในการซื้อตอนไหนนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันเปิดเป็นเหมือนกับ Event Trading นะครับผมใน NFT Start เนี่ยซึ่งเปิดในช่วงเวลาที่เป็นมกรา 2 PM นะครับผมซึ่งน่าจะเป็นวันนี้แหละแต่ผมมองแล้ว การขายของมันไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับในตัว FLOKI นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่คุณจะต้อง ไม่ต้องรีบในการซื้อนะใช้คำนี้นะครับผมเพราะบางครั้งเนี่ยช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มันหารือโหดพอสมควรนะครับผมสำหรับการ ราคาที่ร่วงลงนะใช้คำนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ราคาเหรียญอีเทอร์มันร่วงนะครับผมแล้วมันมีโอกาสที่แบบว่า มีโอกาสที่จะร่วงลงไปอีกนะครับผมยังไงก็ต้องระมัดระวังส่วนนี้ไปด้วยนะ สิ่งสำคัญอันนึงนะครับผมที่ผมอยากจะย้ำเตือนนะครับผมก็คือมันมีการอัปเดตดาวของเขานะครับผม FLOKI ก็ใช้ดาวเหมือนกันนะครับในอนาคตนะครับเราคงจะได้เห็นในตัว FLOKI นะครับสิ่งที่ผมหงุดหงิดใจของ FLOKI นิดนึงนะครับผมก็คือว่า หน้าเว็บแม่งไม่ได้ปรับเปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นหน่อยเลย <laughs> กันนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจส่วนนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันคงจะปรับเปลี่ยนขึ้นอีกละมั้งนะ ในส่วนของเวลานี้นะครับผมตัวอัปเดตของตัว about นะครับผมหรือตัว Head FLOKI University ของเขานะเขามีหัวหน้าของเขามาแล้วครับคือดร. Amanda Kepner นะครับผมซึ่งดร. Amanda นั้นก็ดูทรงแล้วจะไม่ได้เล่น Twitter นะฮะแต่ในรายละเอียดของดร. Kepner นะผมไปดูแล้วดร. Kepner แกก็มีตัวตนจริงๆนะครับผมแล้วก็มี ผู้ที่ เรียกว่า เป็นส่วนหนึ่งของสังคมของ FLOKI ไปนะครับผมแล้วก็จะมาเป็นส่วนร่วมอันนึงนะครับใน University ของเขานะครับผมเพื่อจะอาจจะออกแบบ Community ของเขาในตัว University ที่กระจายออกไปนะครับผมที่เราได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้นะที่ FLOKI กำลังตั้งมหาลัยออกมานะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับของ FLOKI นะ หน้าเว็บอันห่วยแตกของเขานั้นผมก็พยายามดูในอนาคตนะว่าคงจะปรับเปลี่ยนในอนาคตละมั้งนะใช่มั้ง FLOKI Partner ในปัจจุบันนะครับผม ทีมฟุตบอล2 4 6 8 ทีมฟุตบอลนะครับผมแล้วก็มี Chainlink มาร่วมนะครับผมแล้วก็ตัว Winter Mouse Winter Mouse ถูกแล้ว Certic Audit ที่มีนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้มองว่า FLOKI Inu มีปัญหาในอนาคตนะเพราะว่ายังมองถึงการที่จะเห็นเกมในอนาคตของ FLOKI นะครับผมแล้วก็ น่าจะได้เจออะไรมันๆในอนาคตนะครับผมอันนี้ไม่ได้กล่าวนะอันนี้ก็ต้องมองกันต่อไปในโปรเจกต์ของเขาโปรเจกต์มันเยอะจริงๆนะครับผมพยายามอัดข่าวให้มันทัน 20 นาทีนะก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะในส่วนของ FLOKI นะครับตรง Special NFT ที่เกิดขึ้นนะสำหรับใครที่ซื้อก็จะมีส่วนในการใช้ FLOKI Debit Card นะครับที่เขาพยายามคุยกันนะครับผมว่าจะเอามาใช้จริงได้ขนาดไหนนะครับผมในส่วนของปัจจุบันนี้นะ และอีกอย่างหนึ่งที่ ตัว NFT ของ FLOKI ที่จะได้รับไปเนี่ยมันจะดูคล้ายกับตัว เหรียญของ Shiba Inu เขาใช้ตัว example เป็น Shiba Inu RS และ Bone นะครับผมซึ่งผมมองว่าก็น่าจะมีความใกล้เคียงพอสมควรนะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผม สำหรับคนที่จะได้ซื้อไปนะไอ้กำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไปเป็นส่วนลดของค่าซื้อของนะครับผมคือค่าซื้อ NFT แล้วก็ไอตัว FLOKI ที่มันเป็นร้านค้าของเขาในอนาคตนะ แต่อันนี้เป็นคำเขียนของเขานะมันไม่ใช่คำยืนยันนะซึ่งผมต้องมาดูกันต่อไปนะเนาะว่ามันสามารถที่จะใช้ได้จริงในอนาคตจริงๆหรือเปล่านะครับผม โปรเจกต์บางโปรเจกต์มันพูดออกมามันไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้ได้จริงๆนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดนะครับผมในส่วนของ VIP นะที่จะได้รับนะคือสมมติถ้าคุณไม่ได้เป็นคนซื้อไอตัว NFT เนี่ยหรือคุณไม่อยากซื้อมันจริงๆเนี่ยคุณแค่ เก็บเหรียญมันไว้นะครับผมหรือไม่ได้ขายเหรียญในตลอดปีนะ2022ที่ ปีนี้แหละทั้งปีนะครับผมคุณก็จะสามารถที่จะได้ส่วนลดนะครับผม เหมือนกับตัวอารัมนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดที่ผมอยากจะพูดให้ฟังนะ คือคุณจำเป็นที่ต้องถือไว้จนถึง 2022 เต็มๆทั้งปีนะครับผมนั่นก็คือความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องรับไว้นะครับ ส่วนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่สำคัญขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็มีส่วนอัปเดตของตัวเฟสFLOKI DAO นะครับผม FLOKI DAO ที่อัปเดตเนี่ย ที่เราได้เห็นนะก็คือมีการอัปเดตมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการบอกตัวกระดานเทรดนะตัว CEX นะครับผมหลายๆกระดานเทรดนะบอกว่ามันจะมีการอัปเดตเกิดขึ้นนะซึ่งส่วนเวลานี้น่าจะอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรผิดปกตินะครับผมในช่วงเวลานี้นะเดี๋ยวต้องไปอัปเดตอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้เนี่ยคุณไม่ควรเคลื่อนย้ายเหรียญ FLOKI ของคุณออกจากบัญชีของคุณโดยผิดปกตินะครับผมไม่งั้นมันอาจจะมีโอกาสที่เหรียญหลุดหายไปนะครับผมต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ คือเอาง่ายๆคือต่อให้อัปเดตดาวนะเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันครับถือไว้วางไว้เฉยในกระเป๋าของเราครับทุกอย่างจะเป็นปกติเหมือนเดิมครับผม โอเคครับในส่วนของสาระสำคัญตรงส่วนนี้ของ FLOKI น่าจะเกือบหมดแล้วนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่เราเห็นขนาดนั้นนะอ๋ออันนึงที่สำคัญของ Bandit นะครับผมตัว Smart Alpha นะครับที่เกิดขึ้นของตัว FLOKI นะเป็น Contract ที่จะอัปเดตนะครับผมคือไอตัว Bandit กับตัว Invest อีกตัวหนึ่งนะครับผมของตัวที่ลงทุนในตัว FLOKI นะครับ อย่าเคลื่อนย้ายออกจากตัวพวกนี้นะครับผมถ้าคุณไอ้นี่จริงๆคุณก็เก็บไว้ก่อนนะเพราะเขาจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมในช่วงเวลานี้น่าจะไม่เกินผมคิดว่า อย่างช้าสิ้นเดือนนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับผมก็ยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับผม ฮะแล้วก็ข่าวหนึ่งที่ FLOKI นะครับผมอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ Contract Biggest BSC นะครับผม 1,000 BSC คนที่ถือท็อปเนี่ยถือ FLOKI เยอะมากนะครับใช้คำนี้ดีกว่าในพรุ่งนี้จะมีอัปเกรด Nottingham อัปเกรดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาดูกันว่า Nottingham อัปเกรดเป็นยังไงนะครับผมในอนาคตอ๋อตอนนี้สามารถเทรดได้แล้วนะครับผมดูจากรูปแบบนะครับผมที่เขาได้การเปลี่ยนแปลง contract ทั้งหมดนะครับผมก็ไปลองไปเช็คเหรียญนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลง contract อะไรนะครับผมในอนาคตนะในส่วนของตัวที่จะซื้อกริมนะครับผมยังไม่เห็นสถานที่ในการซื้อนะคาดว่า ต้องเข้าไปดูใน เทเลแกรม เพิ่มเติมด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้เข้าไปดูเพิ่มเติมนะแต่ดูทรงแล้วยังไม่ได้มีอะไรแจ้งข่าวออกมาใน Twitter ของเป็นทางการของเขานะครับผม เดี๋ยวนะ เมาไปก่อนปิดไปก่อน ในส่วนของ FLOKI มีอะไรไหม ใน FLOKI ก็มีการแจ้งข่าวเฉยๆนะครับผมแล้วก็แจ้งข่าว Family นะไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับผมในเวลานี้นะ โอเค ในส่วนของข่าวสรุปข่าวทั้งหมดนะครับผมน่าจะเกือบทั้งหมดแล้วล่ะครับในวันนี้นะครับแล้วสุดท้ายนะครับผมและท้ายสุดนะครับผมก็มาพูดกันถึงเหรียญ shinja หน่อยนะครับผมพอดีว่าได้อัปเดตข่าวนิดหน่อยมานะฮะ ไม่ใช่สิชิโนบิใช่ไหม เดี๋ยวนะ ชิโนบิโทเค็นหายไปเหรียญหายไปไหน เหรียญหายหาไม่เจอ พยายามใช้ส่วนของ CoinGecko เยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่า เอาจริงๆแล้วปัญหาของรูปแบบในการเข้าถึงของเหรียญเนี่ยมัน มีปัญหาจริงนะ สุดท้าย shinja นะครับผมในส่วนของการอัปเดตนะ ปริมาณการซื้อขายนะครับผมที่ยังอยู่ในระดับที่ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ22ล้านนะครับผมแล้วก็ปริมาณรวมเบ็ดเสร็จของคงที่นะครับผมอยู่ที่600กว่าล้านนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับในระยะเวลาอัน สั้นๆนี้นะ ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบหาเรื่องโหดพอสมควรนะครับซื้อขาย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 นะครับผมในช่วงกราฟนะ ฮะมี เดี๋ยวนะอ๋อนี่คำเตือนเฉยๆไอตัวอัปเดตของนี้มันก็ไม่ได้มีอัปเดตของกับกระดานเทรดเยอะขนาดนั้นนะครับผมในปัจจุบัน เดี๋ยวนะเขาเข้าไปดูทวิตเตอร์ก่อน หาไม่เจอฮะ โอเคครับเจอละ โอเคครับชิโนบินะครับผมก็มี AMA นะครับผมในประเทศไทยส่วนหนึ่งนะครับผมที่มีคนพูดถึงนะครับผมก็โอเคในส่วนนั้นนะผมเพิ่งจะเข้าไปดูตรงส่วนนั้นยังไม่ได้เห็นอะไรมากขนาดนั้นนะครับผม แต่ที่เราเห็นตอนนี้นะครับผมก็คือการประกาศนะครับผมในการเข้ากระดานเทรดนะแต่ละกระดานเทรดที่เขากำลังวาง รูปแบบไว้นะครับผมที่จะเกิดขึ้นใน 4 สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับผมก็คือ L Bank นะครับผม Safe Moon นะ Probit นะครับผม Bitrue นะครับผม Gate.io นะครับผมซึ่งเมื่อเข้า Gate.io แล้วก็ค่อยมาว่ากันในอนาคตนะครับผมสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชิบะไม่ใช่ ชิปโนบินะครับผมหรือ shinja นะครับผมก็คือ เขาเปิด หัวกันชัดๆนะครับผมก็คือเห็นหน้าเห็นตากันนะไม่ได้แบบ เอ๊ะเราไม่ได้กดติดตามเลยเนี่ยเอากดติดตามไปด้วย เขาเปิดหน้าเปิดตานะครับผมแล้วก็มีผู้ที่ ทำจริงๆนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผมสำหรับตัว เว็บไซต์นะครับผม อย่างน้อยที่สุดก็คือคนทำเขาก็มีตัวตนจริงๆนะครับผมจากการที่ไปค้นหานะครับผม คือ เมื่อเขาเปิดหน้าเนี่ยเราค้นหาได้ง่ายนะครับผมทั้ง LinkedIn ทั้งอะไรส่วนๆต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมสำหรับการค้นหาแต่ละคนนะครับผม ในอนาคตสำหรับการที่จะเข้าถึง shinja นะครับแต่ละบุคคลนะมันอยู่ในโหมด DeFi นะครับผมไม่ได้อยู่ในโหมดมีโทเค็นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอันหนึ่งนะครับผมของตัวเหรียญในอนาคตนะก็มาว่ากันต่อไปนะครับผมถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะมาอัปเดตกันต่อเนื่องนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมสวัสดีครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมาเจอกันใหม่ครับมีคำถามอันไหนสามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับผมจะเข้ามาตอบนะ ก็ค่อนข้างที่จะดีครับผมดีขึ้นมาจากเดิมของผมนะครับผมที่ลิ้นผมมันพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมในคลิปก่อนๆนะครับผมเมื่อ 2-3 วันก่อนก็จะพอจะทราบนะครับผมว่า ถ้าใครเคยเป็น แผลที่โคนลิ้นจะเข้าใจนะครับผมการพูดการสื่อสารการกินยังลำบากเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ